โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ 3007x นั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคลิปรวมทริคเช่นเคยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมก็มีหลายคนนะครับคอมเมนต์ประมาณว่าพี่ผมมาทันไหมพี่ผมมาทันไหมพี่ผมมาทันไหมอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งจะรู้ได้ไงว่ามาทันหรือเปล่านะครับก็ให้ดูที่การกดหัวใจนะครับคือถ้าผมกดหัวใจให้ใครเนี่ยแสดงว่าคนนั้นยังมาทันอยู่นั่นเองนะครับก็คือเวลาผมลงคลิปไปประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับผมก็จะยังดูทางด้านของคอมเมนต์นะครับผมอ่านคอมเมนต์อะไรอย่างนี้อยู่นะครับก็พยายามมาเร็วๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะบางคนก็อาจจะไม่มีเวลาแบบรีบกดเข้ามาดูอะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ท่านผู้ชมสะดวกเลยละกันนะครับแต่ว่าเวลาที่ทุกคนสงสัยเนี่ยว่ามาทันไม่ทันนะครับก็จะให้ดูที่การกดหัวใจเป็นหลักนะครับประมาณนั้นเลยสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมีทริคไหนที่น่าสนใจบ้างเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปชมในคลิปกันเลยดีกว่าครับทุกคนลุยโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ดีๆมานำเสนอท่านผู้ชมนั่นเองนะครับก็คือเว็บ 99 Shop นั่นเองนะครับท่านผู้ชมเว็บนี้เนี่ยก็ไม่มีเกลือนะครับผมท่านผู้ชมก็คือฉลองเปิดเว็บใหม่นะครับเติมเงินครบ100 บาทเนี่ยเพิ่มโอกาสได้ของ rare ถึง 16% เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็จะมีระบบสุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็ได้ลองไปสุ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เหลือแค่45 คูปองนะครับซึ่งคูปองของเราเนี่ยก็จะสามารถแลกเป็นเพชรได้นั่นเองนะครับ1,000 ก็ได้ 1,000 เพชรนะครับ2,500 ก็ได้ 6,000 เพชร3,500 คูปองก็จะได้ ID Free Fire 1 ID เลยนะส่วน 20,000 คูปองนะครับก็จะแลกได้ถึง 100,000 เพชรเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็วันนี้นะครับผมจะมาสุ่ม skin ปืนแล้วก็คาตานะนะครับก็จะเป็นระบบสุ่ม skin ปืน rare แล้วก็คาตานะนั่นเองนะครับท่านผู้ชมกดไปเลยนี่นะครับมันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นั่นเองนะครับก็จะมีสกาเมกาโลดอนแล้วก็โอ้โหคาตานะเอสด้วยนะครับแล้วก็ MP40 คอบบ้าแล้วก็จะเป็นทางด้านของซองยาวอีโวนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะส่วนที่ทุกคนเห็นเป็นโลโก้เว็บนะครับอันนี้คือคูปองนะครับคือไม่มีเกลือแน่นอนนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาคูปองเนี่ยไปแลก 100,000 เพชรได้นั่นเองนะครับผมสุ่มแค่ไหนก็ไม่มีเกลือนะครับสำหรับเว็บนี้นะผมก็ได้เติมมา260เครดิตนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยลุยครั้งแรกไป ดวงมันต้องมาดิวะดวงมันต้องมาดิวะผมได้5คูปองนะครับเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่าไปครั้งที่2ครับมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับสำหรับครั้งที่2นะ เฮ้ยผมได้ซองควงไซตามะท่านผู้ชมนี่นะครับเขาก็จะบอกว่าสามารถติดต่อรับได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับซองควงไซตามะนะครับผมเป็นไงประมาณนี้เลยนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมย้ำว่าใต้คลิปนะสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้นะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคแรกของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับทริคแรกเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านของโหมดเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะครับคือถ้าวงจี้หลังเรามาแบบนี้นะครับเราสามารถทำได้นะเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันเคลียร์แล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะครับตั้ง ice wall ประมาณนี้ ฟึบแล้วก็สูงขึ้นมานะครับ ฟึบคือเวลาตั้งเนี่ยเราก็ต้องระวังด้วยนะครับเผื่อเราโดนยิงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะโอเคแล้วก็วิ่งกระโดดฟึบแบบนี้แล้วก็โดดขึ้น โดดขึ้น ประมาณนี้นะครับเราก็จะใช้ ice wall เพียง3ลูกนะครับ Nope. Nope. นี่ประมาณนี้เลยนะครับโอ้โห โคตรดีนะครับสำหรับจุดนี้สามารถลองนำไปทำกันได้เลยนะครับผมโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับทริคที่2ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับทริคที่2เนี่ยจะสามารถทำเล่นได้ในหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครนะครับผมใส่ทางด้านของคาตานะนะครับหรือว่าใส่ทางด้านของ skin ปืนหรืออะไรก็ได้ที่มันถือหน้าล็อบบี้นะครับให้เราเนี่ยไปเอาออกนะครับฝึบประมาณนี้นะครับอย่างต่อมาเนี่ยนะครับผมไม่ได้ผู้ชมนะครับไปใส่ทางด้านของตัวละครลิงนะครับก็นี่นะครับสำหรับตัวละครลิงนะครับถ้าเราไม่ใส่ทางด้านของคาตานะนะครับถ้ายืนหรือท่าอะไรมันเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคหลังจากที่เราเนี่ยผมเลือกทางด้านของตัวละครลิงมาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับผมไปดูหน้าโปรไฟล์ของเพื่อนนะครับที่ถือทางด้านของคาตานะนะครับผมหรือว่าจะเป็นปืนก็ได้นะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของหมัดก็ได้นะครับอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดลองทำให้ดูโดยการเข้าไปที่เพื่อนของผมแล้วกันนะครับที่ถือคาตานะนะครับผมประมาณนี้อันดับแรกนะครับให้เรากดเข้ามาแบบนี้นะครับกดเข้ามาดูเพื่อนที่หน้าโปรไฟล์นะครับแล้วก็กดออกนะครับแบบนี้คือเราต้องทำเร็วๆนั่นเองนะครับ นี่แบบนี้คือไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมจะเห็นทางด้านของตัวลิงเนี่ยนะครับผมมันถือกระบองของมันนั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะเยโดโคตรจะเท่นะครับแต่ว่าท่าของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นท่าถือคาตานะในหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับโคตรจะเท่เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปกันดีกว่าอย่าง เด็กในแคนนะครับก็จะใส่ทางด้านของหมัดจริงจังใช่ไหมครับหมัดไฟหรือหมัดอะไรก็ได้นี่ก็แล้วแต่นะครับก็ให้เราทำวิธีเดิมเลย โอเคกดเข้าไปแล้วก็กดออกนะครับแต่ว่าต้องทำเร็วๆนะ ฟึบเฮ้ยโคตรจะเท่เฮ้ยท่าถือมันเท่เกินอ่ะ เฮ้ยอันนี้เท่จริงอันนี้เท่จริงท่านผู้ชมดูดิเชดโด โคตรเฟี้ยวเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของคนที่ถือปืนกันบ้างดีกว่านะครับผม เอาเป็นเอาน้องผมไปไหนแล้ววะกระทะดีกว่าลองกระทะก่อนลองกระทะก่อน มันก็จะเหมือนท่าถือทั่วไปเลยนะครับประมาณนี้มันไม่ค่อยสวยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของปืนนี่น้องผมมาแล้วโอเค มันก็เหมือนท่าเมื่อกี้หรือเปล่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครลิงตัวละครอื่นก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ คือมันก็จะมีแค่ตัวละครลิงแหละที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นๆนะครับตัวละครอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับผมในขณะที่เราเนี่ยนะครับผมถือทางด้านของดาบคาตานะนะครับโอเคก็ให้เราทำวิธีเดิมนะครับครั้งนี้เนี่ยผมจะทำกับคนที่มีหมัดนะครับนี่เป็นหมัดอะไรก็ได้นะครับหมัดวันพันแมนหมัดไฟหมัดอะไรได้หมดเลยนะครับโอเคก็ให้เราทำวิธีเดิมไป ปึ๊บ นี่เป็นไงท่าถือดาบของเราเนี่ยนะครับผมมันจะแปลกๆไปนะครับผมรู้สึกว่าถ้าเป็นท่าถือดาบแบบนี้คือถ้ามันมีจริงๆนะครับโคตรที่จะเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิ โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่ 3 ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่ 3 เนี่ยมันจะเป็น trick การโยนระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าเราเนี่ยนะครับผมไปใช้ trick นี้ในโหมด 4v4 เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยนั่นเองนะครับทุยมันจะมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่าเวลาวงมันบีบใช่ไหมครับคนเขาก็จะมาดักตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้คือเราเนี่ยนะครับผมจะสามารถโยนระเบิดให้มันโดนเขาโดยที่เราเนี่ยนะครับผมไม่จำเป็นต้องลงมานั่นเองนะครับ โคตรจะดีเลยนะครับสำหรับทริคนี้แต่ถ้าเราจะทำในโหมดธรรมดาเนี่ยผมมองว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีโอกาสน้อยนะครับที่เขาจะมาดักเหลี่ยมตรงนี้เรานั่นเองนะโอเคก็สำหรับทริคนี้ให้เรานะผมหาระเบิดมานะครับแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้เลยก็ผมจะเอารถไว้ข้างล่างนะครับจำลองประมาณว่าเป็นศัตรูนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นให้ท่านผู้ชมนะครับเดินมาตรงนี้แล้วก็ซูม scope แบบนี้เลยนะครับจากนั้นก็โยนทางด้านของระเบิดนะครับจะเซตหรือไม่เซตก็ได้นะครับสำหรับระเบิดนะโยนประมาณนี้ ฟึบ แล้วก็ให้เราวิ่งออกมาประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมได้ยินเสียงรถไหมครับเมื่อกี้คือระเบิดของเราเนี่ยมันโดนรถนั่นเองนะครับก่อนจะโยนระเบิดก็ต้องซูม scope แบบนี้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยระเบิดมันจะติดทางด้านของกำแพงนะ โอเคฟึบผมจะโยนไปหลายๆลูกเลย โอเค อุ๊ย ขนาดตัวผมเองยังดาวอ่ะแล้วดูทางด้านของรถสิครับระเบิดเลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick ที่ 4 ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับ trick ที่4เนี่ยจะเป็น trick การวางกับระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นทางด้านของกับระเบิดนะครับก็สามารถมาวางแถวนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือถ้าวงมันมาแถวนี้นะครับผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับการวางกับระเบิดตรงจุดเนี้ยเป็นจุดที่โคตรจะดีนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกับระเบิดมันล่องหนด้วยนั่นเองนะครับหลังจากที่ท่านผู้ชมหาทางด้านของกับระเบิดได้แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถมาวางตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ผมมองว่ามันไม่ค่อยเนียนนะครับสำหรับจุดนี้เพราะว่าไอ้ตรงขาวๆเนี่ยนะครับมันสามารถวางทะลุได้ก็จริงนะครับแต่ว่าทางด้านของกับระเบิดเราเนี่ยมันใหญ่เกินกว่าที่จะวางตรงนี้ได้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเลือกว่าจะวางตรงนี้นะครับผมในตรงนี้ก็ได้หรือว่าท่านผู้ชมจะมาวางตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะวางตรงไหนนะครับแล้วก็อยากจะดักคนตรงจุดไหนนั่นเองนะโอเคส่วนผมจะจำลองนะครับโดยการวางตรงนี้ละกันนะครับผมโอเคก็ให้ท่านผู้ชมนะครับยืนตรงกลางนะครับประมาณนี้แบบนี้เลยจากนั้นก็วางทางด้านของกับระเบิดนะครับนี่เป็นไง โอ้โหกับระเบิดนะครับไม่มีแสงออกมาเลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูดิเนี่ย เชี่ยโคตรเนียนนะครับโอเคก็ได้เวลาที่ผมจะจำลองให้ดูแล้วนั่นเองนะครับ นี่อันนี้แค่วิ่งผ่านนะครับท่านผู้ชมโอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับ trick สุดท้ายในคลิปนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับ trick สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ชมในโหมดโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งโหมดอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องทำในโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับมีท่าเต้นของท่านี้นะครับนี่ท่าเต้นรวมนะครับ เพื่อที่แบบว่าคนอื่นเขาจะสามารถแบบเต้นกับเราได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูทางด้านของท่าเต้นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งเนี่ยหลักๆก็จะไม่มีท่าคอปบ้านั่นเองนะครับแล้วก็จะไม่มีท่าที่แบบว่าเติมสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ID นี้เป็น ID รองของผมนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ก็คือผมไม่มีทางด้านของท่าคอปบ้าแล้วก็ท่า MP40 นั่นเองนะครับแต่ตัวหลักของผมเนี่ยมีนั่นเองนะครับสำหรับวิธีใช้ทางด้านของท่าเต้นเพื่อนนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยให้เพื่อนเรานะครับผมหรือว่าในมือถือเราเนี่ยเปิดทางด้านของแท็บขึ้นนะครับซึ่งในคอมของผมเปิดไม่ได้นะพอเปิดแท็บขึ้นมาปั๊บนะครับแล้วก็ให้ตัวเพื่อนที่มีท่าเต้นเนี่ยนะครับกดท่าเต้นรวมไปนะครับ แล้วก็กดท่าเต้นเป็น MP40 คอปบ้าก็ได้นะครับโอเคกดไปจากนั้นก็ให้เพื่อนในมือถือนะครับกดเข้าเกมมันจะมีปุ่มจอยนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเชโด จากเพื่อนเรานะครับผมไม่มีทางด้านของท่าเต้น MP40 เนี่ยเขาก็จะสามารถใช้ท่าเต้น MP40 ได้นั่นเองนะครับนี่เป็นไงเชดโคตรเท่นะครับสามารถใช้แบบท่าเต้นของเพื่อนได้เลยนั่นเองนะครับท่าอื่นๆเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับโอเคก็วิธีทำเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็นไง เชดโดโคตรเฟี้ยวนะครับผมคือคนอื่นๆก็สามารถมองเห็นได้นั่นเองนะครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผมโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบุยบุย
メイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah.